นี่ พี่น้อง แหนมค่ะแหนม แหนมเนืองด้วยพี่น้องเด้อนี่ ฮ่ากินไหม แล้วก็สิมีน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มซื้อมาค่ะซื้อมาจากตลาด มามาห่อกินค่ะ ก็จะมีในเด้อมีมีแตงกวา มีมีหมกม่วง มีกล้วย มีหมูยอทอดเขาเจ้าทอดหมูยอ เป็นแหนม ยายหนึ่งเฮ็ดก็เป็นเดะแต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกิน เฮ็ดเป็นอยู่ แถวแถวบ้านเราบ่ค่อยมีดอกจ้ะ คันสิมีก็พู้นเนาะในเมืองขอนแก่นเขาเจ้าขาย แต่อันนี้มื้อนี้ไปตลาด ตลาดนัดในอำเภอนี่ล่ะ เห็นเขาเจ้าวางขายก็เลยลองซื้อมากินลองเบิ่ง ว่ามาชิมกันพี่น้องมันสิเป็นจั่งใด นี่สิห่อ เนาะเดี๋ยวเด้อ สลัดนี่เขาเรียกสลัด ผักแพรวมีแต่หนึ่งนิดหนึ่งบ่กินผักแพรวเด้อ กินสลัดกับไอ้นี่แผ่นนี้ห่อ นี่ แหนมใส่ ใส่ไอ้นี่ด้วย แตง มะม่วง กล้วย กระเทียม แล้วก็มีพริก ใส่แหนมใบ มันสิแซ่บ
สวัสดีครับติดตามคมชัดลึกกับผมวราวุฒิมณีนะครับยังคงเป็นปริศนาว่าตกลงพรรคภูมิใจไทยจะเลือกพรรคกล้าธรรมไปร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่นะครับช่วงบ่ายวันนี้ในขณะที่คุณผู้ชมกำลังติดตามรายการ
อืม
ข้าวแก่ไม่หอมไหมจ๊ะ
กล้าธรรมเขามีประชุมว่าที่สสและตัวท่านผู้กองธรรมนัสก็ยัง
หอมรวมให้สักมัดหน่อยกับน้ำแข็งห้าบาท
ประเทศไทยนะครับไปร่วมประชุมด้วยเพียงแต่ว่า
โอเค คนเลย
ค่ำคืนนี้ท่านก็จะบินไปพักผ่อนกับครอบครัวก็จับตามองกันว่าจะมีคำตอบอะไรจะมีท่าทีอะไรมาจากพรรค
ถูกนัวแล้วเนาะ
กล้าธรรมหรือไม่ในขณะที่ท่านนายกอนุทินบอกว่าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายต้องโหวตประธาน
ไม่เป็นจังหวะลูก
ไล่สดอยู่ไหม
เลือกนายกกันไปก่อนซึ่งในโลกความเป็นจริงในทางการเมืองมันต้องตกลงกันให้จบ
เอ อมาถึงจังหวะอีกแล้ว
ไอ้อัน
ตั้งแต่ก่อนจะเปิด
วันเดียววันเดียว
ประชุมสภาแล้วตกลงในช่วงโค้งสุดท้าย
ครับเดียว หาบ่
กล้าธรรมจะได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่จะต้องเอามาวิเคราะห์มาพิจารณานะครับวันนี้คุยกับคุณศักดานพสิทธิ์ครับนักวิเคราะห์
เรียกยามมานะ
เอาไหมก็เอา
ครับคุณศักดาครับ
น้องขายของ
ฟันธงหน่อยสุดท้าย
ข้ามาซื้อของ
รัฐบาลโดยเดียว
ขายไปน้ำไหลไปน้ำเอา
ไม่ได้
กินไปโลด
ตรงนี้เลย มั่นใจเลย
ขนาดมันซื้อได้กับมันเส้นเบียร์ถือจังหวะนี้มันจมแปดแสนเลยเหรอเนี่ยไป
ภาษากาย
อย่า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 บอกเนี่ย
ภาษาสื่อสาร
เดินทางออกมาเลยโอ้ไหวไหวเออจังหวะนี้เส้นเบียร์ถือจังหวะนี้เจอเลยล่ะ
โมฆะ
นี่สะท้อนหรือว่า
ผ่านได้บ่เป็นหยังก็ตัดออกคือเก่า
ไม่ได้
ถ้าคนจะเป็นรัฐบาลจะไม่ไม่
มันสิเป็นหยังดอกเนี่ย
ไม่พูดคำนี้
โอ้ย
บ่
แม้
เขาบ่เป็น
คือ สั่งโมฆะแล้วคำสั่งยังไม่ออกก็ยังไม่พูดเลย
ข้อยนึกว่ามันเอาอัน อันเดียว
เพราะว่าอย่างไรแล้วถ้าคนที่จะได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ไม่มีทางที่จะไปขยี้ปมเรื่องของการเลือกตั้งโมฆะฉะนั้นมองว่านี่เป็นการเปลี่ยนเกมเล่นของผู้กองแล้ว
ถูก
มันไลฟ์สด
ถูกครับ
ก็เลยมั่นใจว่าไม่ได้
แน่นอน
อืม
ถูกรับเลือก
ครับ
ร่วมรัฐบาลแน่ๆ
รู้ ท่านผู้กองเนี่ยท่านท่าน ระดับสุดยอดแล้วเนี่ยท่านรู้แล้วล่ะว่าเกมการเมืองเป็นอย่างไร สถานการณ์เนี่ย ก็อย่างที่คุณชอตเกริ่นนำในช่วงต้นรายการเนี่ยว่า หลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองย่อมที่จะรู้ตัวเลขแล้ว ท่วงทำนองท่าทีของผู้นำของแต่ละพรรครู้แล้วว่า มีโอกาสที่จะเข้าร่วมหรือไม่ หลังจากนั้นเนี่ยย่อมที่จะรู้ว่า มีปฏิสัมพันธ์มากน้อยกันขนาดไหน และสุดท้ายเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ย การที่ส่งสัญญาณบอกว่า โหวตเรื่องนายกก่อนแล้วค่อยมาว่ากันมันผิด ธรรมเนียมประเพณี
ซึ่งในโลกความเป็นจริง เขาไม่ทำกันแบบนั้น
ครับที่ผ่านมาในทางการเมืองโดยเฉพาะของประเทศไทยไม่ทำแบบนั้น
คือเพราะว่าตำแหน่งประธานรองประธาน
เดี๋ยวห่อให้หนึ่งอัน
ครับ
สภานะ
ครับ
หรือแม้แต่ประธานกรรมาธิการนะมันขึ้นอยู่กับสัดส่วนของสสที่จะมาร่วมรัฐบาลทั้งสิ้น
เผ็ดเตี๋ย <laughs>
ครับ
มันคุยกันเป็นแพ็กเกจผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ถูก
ฉะนั้นมันต้องคุยกันให้จบก่อนจะเปิดประชุม เพื่อจะโหวตเลือกประธานรองประธานนั่นน่ะคือเห็นหน้าตาของพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว
อ่ะ ห่อให้อัน
ถูก
ตกลงกันแล้วว่าใครได้กี่เก้าอี้
ลองกินดู
ตำแหน่งไหนบ้างโอเคมันอาจจะมี
อ่ะ โอ้ยกินแน่
มีเบี้ยวมีต่อรองกันในนาทีสุดท้ายแต่อย่างน้อยตัวเลขมันต้อง
กินบ่ ห่อให้ก็บ่กินพี่น้องเอ้ย
ต้องนิ่งแล้วว่าใครจะมาร่วมรัฐบาล
สิ่งที่
กินเอง
ใครจะมาโหวตเลือกนายกให้ก่อนแล้วยังไม่รู้ว่าคุณจะได้ร่วม
เห็นไหมครับ
หืม
รัฐบาลถูกไหมในโลกความเป็นจริง
ถูกถูกครับคุณจอยครับดูง่ายๆการจัดตั้งรัฐบาลของประเทศไทยเนี่ย ในฐานะที่ตามสถานการณ์เฝ้ามองมาเนี่ยจนสามารถประเมินวิเคราะห์ได้เนี่ย การไม่คุย กับการคุยแล้วยังตกลงกันไม่ได้ไม่เหมือนกัน
มองเขาแรงบักสมมาเส้นไปผู้สูง
การไม่คุย
อืม
กับการคุยกันแล้วยังอยู่ในระหว่างการตกลงกันไม่ได้ไม่เหมือนกัน
สามสิบบาทแบบเป็นกับมันเก่าเป็นร้อยหนึ่งพอดีวะ
เออ
ระหว่างต่อรองเนี่ย
อ่าแสดง
สถานการณ์
เอาเก้าเจ็ดสิบบาท
ว่ามีการคุยกัน
อืม
แต่ถามว่าวันนี้เนี่ย
เอาออกเบียร์กับป๋องง้อหนึ่ง
ผู้นำของพรรคกล้าธรรม
อืม
บอกไว้ถึงอย่างนั้น
กับ ท่านว่าที่นายกคุณ
อืม
แก้วเพิ่งเลย
อนุทิน ได้คุยกันแล้วหรือยัง การที่ไม่ได้คุยทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมไปคุยตรงนู้นตรงนี้ไปหมดเลย และไม่คุย ภาษากายอ่านออกนะ
ว่าว่าระดับผู้นำสูงสุดเขายังไม่ได้คุยกัน
เขายังไม่คุยกันเอ๊ะทำไมไม่คุยกับผมอะ ถ้าคุยแล้วยังไม่ได้ยังไม่ตกผลึก ได้โควต้าเท่าไหร่ตามสัดส่วนได้ตรงไหนได้ว่าการหรือได้ช่วย อันนี้ค่อยค่อยว่ากันอีก step หนึ่งแต่มันต้องผ่านกระบวนการของการคุย
ถ้าดูระหว่างการพูดคุยภาษากายภาษาที่พูดสื่อสารออกมาจะไม่เป็นแบบนี้
ใช่
คุณศักดาเลยสันนิษฐานว่าไม่ได้คุย
ครับ
ไอ้ที่เลขาต่อสายกันนี่ไม่นับ
ครับ
และคุณคุณชัยชนกกับคุณ
เลขาต่อขา
คุณไผ่ลิกคุยกันนี่ไม่ไม่ได้มีน้ำหนั อะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ เพราะตัวเคาะจบเนี่ยมันอยู่ที่แม่ทัพ มันไม่ได้อยู่ที่นายกอง
เดี๋ยวไปรู้ได้ยังไงว่าผู้นำเขาไม่ไม่คุยกันครับคุณศักดาครับ
ก็ ว่าเป็นจริงเนี่ยต้องเข้าบ้านเข้าพบแล้ว เอาย้อนหลังที่ประชาชนคงจะเข้าใจเหตุการณ์เลยมีเหตุการณ์ที่พรรคพรรคกล้าก้าวไกลในตอนนั้นเนี่ยมามาพูดคุยกับมีการสู่ขอกันของ ประมาณนี้นะของพรรคเพื่อไทยในตอนนั้นเนี่ย จนมาถึงขนาดพรรคเพื่อพรรค ก้าวไกลจับไม่ได้แล้วก็มีช็อปมิ้นกันไปตลอดที่พรรคพรรคโน้นเข้าพรรคนี้เข้าพรรคนี้เข้า คุณยอดเห็นท่วงทำนองท่าทีของคุณธรรมนัสได้เจอกับ เอาจริงๆนะเอา คุณอนุทินแล้วหรือยัง เห็นแค่อาจารย์แหม่ม สีหน้าท่าทางของอาจารย์แหม่มในการพูดคุยเนี่ยถามว่า happy หรือไม่ happy ก่อน เพราะคนร่วมรัฐบาลน่าจะต้อง happy
ดูจะดูดูจาก
ไม่ต้องฟังเสียงนะไม่ต้องฟังเสียงหัวหน้า และจะต้องไป ต้องไปเจอกันในสถานที่อย่างนั้นสถานที่อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นสถานที่เพื่อ ไปร่วมงานอย่างหนึ่ง
เผ็ดอยู่เลยนะ
มันไม่ใช่วาระของการที่จะพูดคุยในเรื่องเฉพาะเจาะจงแบบนี้ก็คือตั้งรัฐบาล
สะระแหน่
มันจะต้องมีเวที มันต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสมและที่สำคัญเนี่ยคนที่ไปเคาะคนที่ไปคุยนี่ ใช่เลยหรือไม่ก็เกือบใช่ ไม่มีเหตุผลว่าส่ง ส่งแนวหน้าส่งส่วนหน้า ไปพูดคุยเพื่อการนี้ก่อนมันไม่ใช่การหาข่าว มันเป็นการพูดคุยเพื่อการเจรจาลักษณะอย่างนี้แม่ทัพต้องไปครับ
วันนั้นเป็น งานพระราชทานเพลิงศพ
เพลิงศพที่ใต้
ของเหตุการณ์ที่ที่หาดใหญ่ที่ที่มีปัญหา คือถ้าโดยธรรมชาติคุยกันหลังบ้านเนี่ย
หักกลับทำขึ้น
ก็ไม่ควรจะมีภาษากายที่มาคุยกันหน้าฉากขนาดนี้แสดงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะปิดประตูในการพูดคุยก็เลยต้องหาจังหวะโอกาส
ไปบอกมันบุ
มาคุยกันในงานแบบนี้ทีมงานทีมลองลองเปิดภาพประกอบก็ได้นะลองลองหาดู งานศพเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ฮะ
คือคุณสดาตั้งข้อสังเกตถอดรหัสว่า มันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งซักกันให้สื่อจับภาพลักษณะนี้และภาษากายของอาจารย์แหม่มก็ดูดูไม่ค่อยดี
ครับ
แต่ต้องก็ต้องยอมรับนะภาพบางนาทีบางวินาทีบางทีมัน มันอาจจะไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดหรอกเราไม่ได้เห็นตลอดเวลาถูกไหมเพียงแต่ว่าโอเคจากช็อตเนี้ยมันมันน่าสนใจว่าทำไมจะต้องมาคุยแบบ
โอ้ยเผ็ดกินพริกไปเผ็ดเลย
เคร่งเครียดกันในงานแบบนี้แสดงว่าโอกาสประตูในการสื่อสารเนี่ยมันมันน้อยมันยากก็ต้องหาจังหวะมาคุยในงานแบบนี้
ข้อหนึ่ง การจัดตั้งรัฐบาลจะไม่ใช้เวทีแบบนี้มันสามารถเฉพาะเจาะจงนัดหมายกันได้ในสถานที่ที่เฉพาะเพื่อการ พูดคุยจัดตั้งรัฐบาล สอง ในลักษณะเวทีอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องคือ ท่านนายกอนุทินรักษาการเนี่ยอยากจะพูดคุยในเรื่องอย่างนี้แต่น่าจะเป็นเรื่อง กล้าธรรมอยากจะมาคุยเรื่องนี้
ใช่
เป็นฝ่ายเข้ามาหา
เป็นฝ่ายเข้ามาหา เราดูจากภาษากายท่วงทำนอง และข้อสามเนี่ย เอ่อเอ่อเพื่อทำให้เห็นเพื่อเจตนาทำให้เห็นว่า ความเชื่อมโยงระหว่างกล้าธรรมกับ ภูมิใจไทยยังคงมีอยู่ไม่ขาดสะบั้นนะ ผมยังส่งตัวแทนไปเชื่อมอยู่
หมายถึงฝ่ายกล้าธรรม
ใช่
เชิญมา
ใช่ แต่สุดท้ายปลายทางก็บอกว่า
อืม บักทรงมันอ้วนแต่
การจะร่วมกันตั้งรัฐบาลในลักษณะอย่างนี้เพื่อไทยเข้าไปแล้ว พรรคเล็กเข้าไปแล้วแม้กระทั่ง พรรคเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อด้วยซ้ำไป
ไม่แล้ว
ก็ยังไปแล้ว หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีแรงงานคุณตีนุชก็ยังไปแล้ว ลำดับสามลำดับสี่กับพรรคกล้าธรรมเนี่ยทำไมไม่ถูกเชิญไป ลำดับห้าไม่ต้องพูดถึงในนามของพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่า มันมีมันมีประเด็นพิเศษที่หัวหน้าพรรคท่านนายกอภิสิทธิ์ได้ได้พูดไว้มันยังเคลียร์ตรงนี้ไปไม่ได้ และที่สำคัญก็คือสมการตัวเลขมันพอแล้วใช่ไหมจึงข้อที่จะไม่ต้องคุยหรอก
คือไอ้การที่ไม่เอาประชาธิปัตย์เนี่ยเอ่อมันก็ดูไม่น่าจะแปลกใจอะไรเท่าไหร่ถ้าเทียบกับบทบาทในเวทีดีเบตที่ผ่านมาใช่ไหมแต่การไม่เอากล้าทำมันค่อนข้างเหนือความคาดหมาย
อืม
ถ้าวัดจากความสัมพันธ์ของทั้งสองพรรคในอดีตแต่ทีนี้คุณคุณศักดามันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเจอกัน
ที่ผ่านมา
ไม่มีปวดหัว
ไปบ้านหลังไหนโทรยกหูคุยกันไม่ได้เหรอระดับผู้นำ
อืม
ก็ถ้าคุยแล้วมันเป็นการ
เรื่องมันว่าเรื่องไหนจังเลย
ตกลงโอเคผมว่ายกมือก็ได้
คุยว่าอะไรกันเนาะ
แต่ฝ่าย
หึ
เรื่องเรื่องแบ่งว่าอะไร
ที่ จะเซโน
แบงค์โทรมาว่าหั่นน่ะ
ก็ไม่อยากคุยด้วยไง
ว่า
ตำรวจร้อยเวรโทรมา
ว่า
มื้ออื่นไปพบอัยการไปรายงานตัวต่ออัยการจังหวัด
โอ้ไม่เกี่ยวเลยเนาะ
ไปเลย ไปก็ไป ร้องเออโทรไปหามร้องนะคือมันข้ามขั้นตอนแล้วบ่บ่คุยอยู่กับนั่นแล้วคือเขาส่งแล้ว คือร้อยเวรส่งเรื่องแล้วนั่นเออ
อืม
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของอัยการบัด ว่ามันสิสมควรสั่งฟ้องบ่ หรือสิสมควร
ครับ
เอ่อยุติเรื่องไว้แค่อัยการส่ำนี้อืม เจรจาอีกรอบบ่ ไอ้อัยการเขาก็สินัดอีกประมาณอีกเดือนหนึ่ง ก็ยังว่าประมาณเมษาพู้น เออคันแม่นสิเอาเรื่องเดะ
อืม
เอาเรื่องกันอีกก็สืบพยานนั่นสืบพยานนี่ก็พู้นแหล้วบัดนี้
เงียบเฉยไปซะไม่ดีกว่าเหรอ
แปลว่าคุณศักดาก็อาจจะคิดว่าก็ดูมีความพยายามต่อสายกันแต่ว่า
ปีหนึ่งพู้นแหล้ว ก็บ่แล้ว เขาสิเอาออก
ไม่ต่อใครก่อนนะ
บ่
ไม่รู้ประตูสื่อสารมันไปปิดกันตรงไหนอย่างก็เลยต้องหาจังหวะงานลักษณะ
ยังว่ามันบ่ยอม มันเว้าไปซื่อซื่อ
อ่าเพื่อให้รู้ เอ่อทำความเข้าใจอย่างนี้ครับผมเชื่อว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยก็พยายามที่อยากจะ
เขาสิเอาให้ได้เลยเดะเดี๋ยวนี้ สมัยหน้า อีจวน
พูดคุยเพื่อเข้าร่วมรัฐบาลแน่นอน
เอากับปล่อยมันเอาตัวเดียวบ่ต้องเล่น
แต่ประเด็นเนี่ยก็ยังไไม่รู้ว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
กินข้าวกัน
การเข้าไปอย่างนี้เนี่ยก็ยอมรับได้ว่า ถ้าหากว่าเขาไม่เอาการหาข่าวเพื่อมาวิเคราะห์และหาทางเพื่อจะเข้าไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของ
มึงเอาเลย
เอาเอาอยู่จั่งนี้เนาะ
ภูมิใจไทย มีเยอะนะผู้หลักผู้ใหญ่อะไม่ใช่คุณอนุทินคนเดียวนะ มันจะติดขัดอยู่ตรงไหน
โจ้สิบ่ยอมติซั่น
เขาไม่พอใจเรื่องอะไรก่อนหน้านี้ก็ดีกัน
โอ้ยยามจั่งใดแต่ว่าเลี้ยงเนี่ยมันสิไปเสียอิหยังปานนั้นสิได้ฮอดแสนฮอดกือปานนั้นเดะเดี๋ยวนี้
ทำไมเสร็จสิ้น พอดีเลยแล้ว ไม่คุยกับผมเลย
บ่
ความหมาย
ยังไงเลย
เลี้ยงผู้ใหญ่บ้านแหม
คือไม่คุยอ่ะใช้ลักษณะของการไม่คุย
โอ๊ยจักผู้ใดสิลงเนาะ
บ่ บ่เลี้ยงอีจวนเลยแม่นติเดี๋ยวนี้ว่าอีจวนสิเอาอีจวนมันสิเอาหยังสิเอาเรื่องบักแบงอะ
ถ้าไม่ตั้งประเด็นไว้ ภาษากายจะไม่ออก
สิเอาผู้ใหญ่บ้า
คุยนัดเจอ
เออก็มัน
นก็แล้วแต่มันล่ะเนาะ
เอาก็แล้วแต่มันก็มันเอาทีละเนาะ
หม้องหั้นแหม
คือในขณะที่
เออก็แล้วแต่มันตั่วล่ะ
ไม่ใช่ว่า
เออ
ไม่นัดกับผมนะ
เว้าถูกบ่ซั้น
แต่กลับไปนัด
ก็แล้วแต่มันซั้นเดะน่ะ
ก็บ่ต้องแบ่งไปเล่น
คุยได้ก็
ปล่อย
ฮ้วย
คือ
มันเอาไปเลย
จักแบงก์สิ
ฉะนั้นคนที่พยายามจะคุยแต่
ลงบ่ลงบ่รู้จักแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้พอปีนี่แหมสองปีพู้นแหม
คุยเนี่ย
ตัวแล้ว เริ่มรู้ตัวแล้ว
เออ
ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบ
จักเขาสิไปทางไหนล่ะกูสิไปบังคับได้เด้อแบงก์ต้องลงผู้ใหญ่บ้านนะ
ถ้าอย่างนั้นสัญญาณสักดาไล่เรียง ว่าโอกาสที่กล้าทำจะได้
ต่อไปอะ